ครับ
มุ่ง
ขณะนี้เวลาเก้านาฬิกา
สู่วัด หนองสองห้อง
สามสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกรูปทุกท่าน
ครับพระอาจารย์ปิดท้าย นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับขณะนี้ นะครับ คณะพระธุดงค์ท่านก็ได้จาริกธุดงค์นะครับออกจากวัดบ้านโคกตูมนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ วันนี้ท่านก็จะไปพักจำวัดที่ วัดบ้านหนองสองห้องนะครับระยะทางสิบหกกิโล นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน จากวัดบ้านโคกตูมไปนะครับ วัดบ้านหนองสองห้องนี่ พระอาจารย์สนั่นท่านบอกว่าสิบหกกิโล นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดียามเช้าๆครับ
รถ YouTube มาไว้ในแล้วก็ กำลังซ่อม
ถนนกำลังก่อสร้างนะครับในคุณยาย อืม อืมคุณยายหลาน
วันนี้เราจะเดินไปวัดหนองสองห้องนะครับ ผมจองห้องหนึ่งครับที่เหลือแล้วแต่พวกท่านจะแบ่งกัน
<laughs> พอมีสองห้องครับอาจารย์ มีสองห้อง พระอาจารย์บอกว่าวัดบ้านหนองสองห้องนะครับ พระอาจารย์ท่านจองไปห้องหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกห้องหนึ่งนะครับ <laughs>
เตะเล็ก
เส้นทางกำลังก่อสร้างนะครับนี่ ถนนคอนกรีต
หลวงตาอยากได้เหรอคะ ถ้าอาจารย์เหลือตั้งหลายใบ